สบายดียดทุกคนน้องมอนี้เป่าพาดยิ้เฮาฉีมาสัมผัสแมคคาออนไลน์ซื่อดังนะ <c oughs> สาม,มารถสั่งเลยครับเดือนหนึ่งเสียหรักมลักซีต่อเดือนนาท่านแล้วเรา็นี้ชิมมาสัมผัสเป็นว่าเพื่อนมีวิธีการเนี่ยอะ่ร<ม>ก็ดึงคอให้ทางนงสาว <c oughs> ในน้ำซื้อกันนะ <c oughs> สบัสดีโดยน้องมิซิวานางนุ่ไทยจทัดทวีซุปเนาะโดยสื่อเฟซบุ๊ก มี่โดยมีมีซื้อเฟซบ o ๊กแมนอ่าหนึ่งซีเอสเอสบีเนาะเดี๋ยวอเดี๋ยวให้อายคุณขึ้นมา้เนาะโอเคโอเคอ่าตอนนี้ใคร อีซังในไทยยังไงในสองทางเลยสองทางเลยโดยสองทางจากที่เฟซบุ๊คนลูกค้านอ่าตอนนี้แมนหนึ่งขายเครื่องออนไลน์อยู่แมนจะขายครีมขี้แห่ป่าโอสำหรับสาวๆเลยตอนนี้แมนถาวผู้หญิงผู้ชายสามารถใช้ได้เด้อตอนนี้เด้ออายุสิบห้าปีขึ้นไปเนอะลูกค้านา่ะขี้แห่ก็จะขาวเลยเนาะมียังอีก ท,ที่ขายในในเครือในในอาณาในกานออนไลน์เนาะแมนน้องจะขายแมนหนึ่งมีคิมคีแห่สองมาจะแมนอา่าขายเครื่องเสื้อผ้าเสื้อผ้าสําหรับอา่าแฟชั่นเนาะลูกค้าเนาะแมนจะขายแบบนี้มีเสื้อผ้ามีคิมเนาะโดยเสื้อผ้ามีคิมขายที่ไหนขายที่ทอ๋อตอนนี้แมนน้องจะขายแมนอยู่ในอ่าเฟซบุ๊กเลยเฟซบุ๊ก่วนตัวของน้องเลยอ่าโดยเดี๋ยวฝากที่ต่ำเนี่ยเด้อ มีมีไลฟ์สดบ่มีไลฟ์สดมีไลฟ์สด,ส,ดลสดทุกๆมืออ่าตอนสามโมงเมนจะไลฟ์สดทุกๆมือเลยนั่นแหละแล้วคิดได้เด็ดจะมาขายออนไลน์คิดได้เด็ดทำอิดน้องกะทำอิดน้องกะเฮียนอยู่แต่หลังจากที่เฮียนจบแล้วน้องกะ คิดมาโอ้อยากให้จังไดจึงจะมีอ่าเงินเข้าในบัญชีทุกๆมือแล้วน้องก็เลยได็ดปดสินใจได้ดมูจักมูผู้หนึ่งมูก็เลยซักชวนให้แบบว่าลงขายเครื่องออนไลน์เบิ้งตัวนี้มันจะพาให้เฮาแบบว่ามีแบบว่าซีไอจังไนว่าอันได้เงินเข้าบัญชีทุกๆมือตัวนี้หน่ะเฮ็ดให้เฮาแบบเฮ็ด้เฮาเป็นแบบเป็นแรงแรงบันดาลใจเฮ็ด้เฮาแบบว่า ขายเครื่องอะไรู้ซื้อบางเงินได้เข่ามันทุกๆมื้อแหละมันขายเครื่องได้อหอออลีแมนก็ได้ก็ได้เริ่ม,มเริ่มเริ่มขายมาเริ่มขายมาได้สามสามสี่ปีแล้วแม่ละเริ่ม <ๆ S 2> มาขาย <ๆ S 2> ตั้งแต่ได้สามสี่ปีแล้วหลังจากที่ว่าขายเครื่องมีขายเครื่องแฟชั่นแล้กขายทีมขี้แห้ป่าโอน้ำเนาะแม่ละเฮ็ดให้ปัจจุบันนี้เฮ็ดให้แบบว่าเฮ็ดให้แบบว่าเงินเข่าบัญชซีน้ำสองมาเฮ็ดให้เอาเลี้ยงครอบครัวได้นำแม่ละ ปัจจุบันนี้จนเห็นเฮามีปัจจุบันนี้เลยน่นโอเคความคิดที่ว่าอยากอยากให้อ่าสิว่าจะไงวะอยากให้บอกคนจีกำลังนั่นต้องการ,ราสร้างไล่ขับเนาะ mm hmm. ต้องการหาเงินแต่พวกผู้ว่าสิหาทางไหนผู้ว่าสิเฮ็ดอีซังแบบยังบุกการือ,อแบบวา่ายังแบบหลังๆรอบๆผู้ว่าสิสิคลายอันนี้ดีบ่สิีคลายอันนั้นดีบ่ อ้ยตัวนี้หนึ่งอยากแน้นําตืมเนาะสําหรับนึ่งเป็นไม่คะาคนคนหนึ่งเลยเนาะสําหรับนึ่งเป็นไม่คะาคนคนนึ่งกว่านึงเวลาได้ได้นี้อ่ะประสบการณ์ที่ว่าสามีีแล้วเพราะว่าสาหรับสําหรับน้องเอกเนาะน้องก็เริ่มต้นตัดสินใจลงมือเห็ดอ่าจากที่น้องบบเคยมีอย่างเลยโบแบบว่ามีเงินแค่แสนเดียวมีเงินแค่แสนเดียวโตยนให้จุดไปฮดล้านได้ตัวนี้นะถ้าว่าเฮากล้าลงมือเห็ด กล้าตัดสินใจเห็ดเนาะโบรตรงย่านพอความย่านจะเห็ดที่เฮาโบมีกลิ่นเห็นเฮาโบมีกินแล้วเนาะก็เลยตัดสินใจมีเงินแค่แสนเดียวกล้าลงทุนกล้าตัดสินใจกล้าเอาไปเซิร์แนาอ่า,อาแล้วเห็ดให้น้องหู้เลยว่าผลสําเร็จมันแค่อยู่ข้างหน้าเอื้อมมือของเขาขาเฮากล้าเ,าาเห็ดกล้กาคิดกล้าฝันเฮาก็ไปถึงเนาะตรงนี้แนอนประมาณนี้เ,าาเนาะโดยแล้วบาทนีงชิมว่าจอเลยท่านผู้ชม ชิมมาจอเลยว่าเมคาคนนี้เป็นสามารถสั่งไล่รับในต่อเดือนประมาณท่อแดงเนาะตั้งแต่น้องไข่ทำอะไรมาได้นี่เต้่มเรือดเละเริ่มแรกเลยขกคนเมนล่ะเขาค่อยไต่ขึ้นมาเลยน้องได้ต่อเดือนเนาะสามสองค่สามล้าน สองหาสามสิบล้านเนาะสองหาสามสิบล้านเลยตัวนี้นะนตเดือนเลยใปัจจุบันนี้ใณปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้น้องขายหลายอย่างน้องขายหลายอย่างอีกขายทั้งโลซั่นเซรั่นเนาะแล้วก็ขายครีมขี้ให้ปะโอน้าเห็ดให้น้องมีจนถึงปัจจุบันนี้เนาะเลยักๆแมนจะเป็นครีมคิ้แให้ปะโอเลยเนาะเฮ็ุให้อ,หหอา่าเงินเงินเขาเ้าแต่ละเดือนเงินเข้าแต่ละเดือนนี้แมนสอง กออ่าซาล้านค่ะสามสิบล้านเลยประมาณนั้นเนาะประมาณนนั้โ<ร>อ้ถือว่าไลายเนาะโดไลายดีถ้าเทียบใช้เงินเดือนของอ่าคนทีกับไปเฮ็ดเบียรเป็นพนักงานเขาเป,เป็นพนักงานเขาประมาณต่อเดือนกับประมาณสูงสุดก็หาล้านไหม,มนคนทั่วไปนะ,ปนะอันนี้ถือว่าบางคนบอกโอ้มันโมเนลนอนขายออนไลน์อันนี้คือว่าเขาขายออนไลน์ขายเน่ยเขามันขายมันโพส มันขึ้นกับพว่มขยันของเขาเนาะขั้นนอกหิ้วหรือล้นขยันเพราะว่าถ้าว่าเฮานางยูล่าอะไรเฮาโบเขาลินเฟสไปแต่ละมือขนาดไอ้เขาลินเฟสไปแต่ละมือเขามีตะลิ่นด้เขาก็บ้ได้เงินเข้าในบัญชีแต่ว่าคันเฮาคันเฮาตัดสินใจที่จะเงียนหู้การขายเพิ่มออนไลน์มันก็เช่นเฮามีเงินได้เฮามีเงินเข้าในบัญชีทุกๆเดือนอาจจะเป็นสองหาสามล้านหรืออาจจะเป็นสองหาสามสิบล้านตอนนี้อืมคือดังหนึ่งเป็นบอลเนาะว่า การขายขีดหลับสุดๆคือการขยันเนาะผูว,วันหยุดไซคือการเนาะเข็ดเบี้ยงน้ำบริษัทเข็ดเบี้ยงน้ำองค์กรยังต่างๆนย่ามันต้องมีความขยันอดทนเนาะเพราะว่าคันรู้โพสร,รู้ขายรู้ไลฟ์ทุกอย่างมีโอกาสไปเนาะ,นนะอันนี้คือเขีดลับทีเบเนีมีซื้อเสียงได้ขายดีทุกอย่างมาอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นวัชบัตรนึงเนาะที่เราเอาเอามาฝากเนาะเอามาฝากทุกคนเนะาะวันนี้การฉีบมียังไรกันฉีบมีประมาณนี้เนาะ ต้องขอบใจน้องนึงเนาะที่ให้เกียรติเนาะโอ้กลัวฉีดฮาวิดาเนี่ยวิาดาม,ดมาให้สัมภาษณ์เดี๋ยบางง่ายเยอะเบียกร้ายเนาะเสมอนี่นนน<ม>ตอนถ่ายเนาะกับสี่ให้ทั้งน้องหนึ่งเพิ่นฝากสิงห์ที่เพิ่นกำลังขายอะไรกับผลิตภัณฑ์ที่เพิ่นกำลังขายตอนนี้ว่าผลงานที่เพิ่นมีเนาะในตอนนี้เนาะ เสียเป็นฝากว่ามียังไงเนาะอ่ะเลยจะมีส่งทางที่ออยากได้สินค้าเนาะจะมีส่งทางคือ Facebook กับเบอร์โทรศัพท์น้อลูกค้าเนาะเบอร์โทรศัพท์ห้าแปดสี่เจ็ดห้าแปดสี่เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดโดยละกันเฟซบุ๊กด้วยเดี๋ยวแห่คือคือแห่เนาะพายาติโต้พายาตได้ทิ้น์ทีแฮ่หักหานึงได้เลยเด้อครับตัวแทนจำหน่ายแล้วตัวนี้ทิพย์ทีเค้าครับตัวแทนจำหน่ายตัวประเทศเนาะทั่วประเทศเลยทั่วทุกแขกน้ำโดยอ่าก็ ขอบใจเนาะขอบใจขอบใจัทีไทยเกียรติมาสัมผัสอยู่ในสองเป่าโอปาชิโรงาในวันนี้เนาะกระบุมียังไงทุกคนมีแต่ตัวไรดีตัวไรพ่อที่จะไปเป็นบทเกียนให้ทุกคนได้กะเก็บไปเอาเนาะตัวไรทีมันโบโอเคกะบโบเอาเนาะกระบุมียังไงกระบุมียังไงมีแต่สีได้ล่าไปก่อนเนาะมือหนาเขาสีเย็นชิดยังกดติดตามไใหม่โอเคบาไปาย